บอกเล่าประสบการณ์หลังกินเบคอนไปเมื่อตะกี้ แล้วแรกก็คือ มันรู้สึกว่ามันยังติดกระทะอันนี้ข้อเด็ด สองคือไม่อยากใส่น้ำมันอะทั้งทั้งที่แบบหมูมันน่าจะแบบว่ามีน้ำมันออกมามันก็กลายเป็นว่าติดกระทะอะไรอย่างเงี้ยนะ อ๋อ ใช่อ่ะมัน สองถุงไปเรียบร้อย <laughs> อร่อยอ่ะใช่ วันนี้ก็ดันแก้วคุณ <laughs> แล้วเราก็รอ ใช่จะดันแก้วคุณเดี๋ยวโอ้ดีอ่ะ <laughs> ดู มันกินไปสองถุงอ่ะเว้ยอยากให้กระทะว่ะ ลดนะตอนแรกไม่ไม่แน่ใจอะนะแต่แรกๆมันจะห้าพันเลยมั้งไอชุด ชุดนั้นอะโอ้ยเดี๋ยวก็หมดอีกอะ ฉันสั่งห้ามใครซื้อก่อนที่ฉันจะมีตังค์แต่ประเด็นคือฉันโฟมล้างหน้าด้วยไง เออฉันต้องใช้โฟมล้างหน้าซึ่งมันหมดแล้วด้วย คือมันเหลือแล้วฉันไม่อยากเอาอีนั่นล้างหน้ามันไม่สะอาด ไม่แน่ใจว่ะลองนะ อืม มันจะต่างกันหรอวะต่างนะ ทีนี้ปุ๊บนอนกินปุ๊บนอนนอนข้างล่างกินข้างล่างอาบน้ำฉันเพิ่งอาบน้ำเมื่อกี้แต่ด้วยความแบบว่าเอ้ยไม่เป็นไรมีคนบอกเก็บกินเบคอนไว้เก็บกินเบคอนไว้แบบเก็บรสชาติเก็บอะไรไว้ก็มานั่งสักพักเฮ้ยไม่ได้ว่ะมันต้องเดินไปแปรงฟันว่ะเออใครเป็นเหมือนฉันบ้าง แบบคือเก็บรสชาติเอาไว้ไม่ได้เลยมันจะรู้สึกแบบว่าอาหารพวกนี้แย่มากเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันเป็นอาหารที่แย่มากอ่ะ อืม อยากกินไก่ห่อสาหร่าย สองร้อยกรัมร้อยยี่สิบเก้าบาท แม็กว่ารั่วนะสองร้อยกรัม ถ้าโรงงานก็จะถูกอะแบบโรงงานนี่ก็จะราคาถูกลงมาหน่อยอืม